สวัสดีครับผมจองเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม วันนี้กินสายหน่อยนะครับเพราะว่าคนเยอะส่วนป้านางก็มัวแต่ยุ่งยุ่งนะครับกับงานครัวช่วยป้า วันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาบด กับข้าวนะครับผมนะ ไก่ ส่วนบุญรอด บุญรอดกับโด ก็จะแยกนะครับอันนี้ ส่วนดีดี้ กับหมูอ้วนก็จะเป็นเนื้อล้วนๆนะครับ ส่วนบุญรอดก็จะปกสับกระดูกนะครับเละๆ กับเสียโดนะครับ นี่ ฝนก็ทำตาจะมาครับผม เอฟ ซี ลงเม็ดมาปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กเลย เด็กๆกินสายนิดนึงวันนี้ แต่ตอนเช้าก็รองทองไปล่าย่างแล้วครับ เอานี่ของหมูมาเร็วตอนปึ๊บ เอาเอา เอาเร็ว เอา เอา เอากินเร็ว เร็ว เอานี่เอาของหมู ไม่ว่าจะเข้าห้องน้ำหรือกินกับผมลีลาผัก อืม อืม อ่าบุญรอด นี่ดีดี้กับเสียโดครับ นี่จบนอนตายต้องรถครับเอากินเร็วกินกินเร็ว กินเร็ว นี่เรียกก็ไม่ออกมา เร็วเร็ว
ยังไม่เที่ยงอยู่
มา
เอามันมาไข่เหรอได้แบบนี้
มาเร็วมามา
มันคือข้าวแม่หรือข้าวโลกครับเนี่ย
ข้าวแม่อ้าวถุงอะไรนั่นนะดีดี อ่าเดี๋ยวดีดีกินข้าวก่อนนะครับ พี่เองกับบ้านนะ เอาเดี๋ยวกินก่อนเร็วกินก่อนกินก่อน
ป้าคุณได้มาหน้าบ้านหลายเถียมาหาลูกสาว
เอากินด้วย
เอา
อืม พอดีเอาอาหารมาให้เด็กๆนะครับผมนะไอดีดี
เอาหนึ่งสองสาม ไรนอนนะครับ
เดี๋ยวค่อยล้าง
เอาไปนั่งนะ
ค่อยเอาพรมไปซัก
ดีๆตัวนี้แหละ
ขี่อีกแล้ว
อืมมัน
อยากเอาบ้าหันขี่แหละ
เริ่ม ไหนอะ
อันนี้บ่ได้ขี่
ไหนอะจับตัวไม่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 อึก่อนเนาะ
อุ้มอยู่
อ่ามันตัวกระปรกไม่ใช่เลย
อุ้มอยู่มังหันเนี่ย
ตัวอื่นอย่าเพิ่งจับ
เจ็บก่อน
อืม กินดีๆกินดีๆเลยกินดี
หนามูเยอะ หนาย่น ขาสั่น ยัง
ไม่แข็งแข็งครับ อีกเวลาจะเป็นเดือนขึ้นนะครับ อีกประมาณบุญกับที่ทำนี่ใหญ่มากจะได้กับ
พระเจ้าพระเจ้าว่าบ่อยากให้มันกินใจพระเจ้าว่าให้เป็ดเขา
ๆเล่นกันดีๆเล่นกันดีๆดูดูหญิงใหญ่ แน่แน่แน่อย่าไปเก้น้องทำไมแน่แน่ ดีไม่เอากินเรากินอย่างเดียว เรากินอย่างแน่เรากินอย่างเดียวเรากินอย่างเดียว
กินกินเหรอเฮา
คือจอรถนี่จนบ่กล้านี่ จนบ่กล้าเลย
มาหอนรอบนึงไอ้ดูเฮาครับ
ถามเลขมันเนี่ย หมอหน่อยๆ
อืม
บุญรอด
จอมไว้ไว้นะครับตัวนี้ครับ
เข้ามาเลยบุญรอดเข้ามาเลย เออฝนมา
นี่ตัวนี้จะคือดีๆครับ
ตกแล้วนั่นทางนั่นน่ะ
เปิดแล้วไม่ได้กลับดอก
ตกแล้วทางวังหิน
ไม่ได้กลับดอก
แล้วปล่อยให้เราตัวแล้ว
กินแล้วกินกินกินตาสีฟ้าหมดเลยนะตาฝรั่งตาน้ำข้าว
ครับนี่เลยเป็นตาไอ้เมียมาเลยครับ
อืม
เพิ่นอ้วนก็มูได้นี่
นี่เมียก็คือว่าสีฟ้าเลยครับ
แม่ดำหมด
คือว่ามันยังบ่บ่มได้เปลี่ยนบ่ครับ
ไม่เชื้อเชื้อเชื้อ
ผมยังโตละ
แมว
คือแมว
สองตัว
โอ้ยเก้าพุ่งแต่สินอนนิ่งให้เขาเก้าอีหลีตัว
เอองานให้
เชื้อพ่อแม่
เพิ่น
พ่อคุณนายกขายพ่อคุณแล้ว
อืม
เพิ่นมักเด้
เกินไปแล้ว
เพิ่นมักเด้เพิ่น
เกินไปแล้ว
อืม
มาให้เก้าพุ่งก่อนจะเดินทางกลับกทม
เรื่องเพิ่นเนี่ยเพิ่นนี่เคยตัวเพิ่นได้บ่นะ
เดินทางนอนให้เก้าพุ่งแม่โอ้ยอ่ะเบิ้งน้องขาว ใส่ใส่ว่าตัวนี้ให้ชื่อชื่อไอ้กาแฟไหม เนี่ยน้องกาแฟ
สีช็อกนะครับเนาะ
โกโก้ว่ะ
โกโก้ครับเขาเรียกว่า
โกโก้โกโก้ก็ม่วนอยู่ครับ
โกโก้ชาเขียวชาเย็น
เออ
กาแฟ
ไอ้ขาวๆเลยชานมว่ะ
โอเลี้ยง เช้ากล้วย
อันนี้อันนี้อันนี้ชานม
ดำๆมาเฉาก๊วยมวนคือมวน
ชานมเหรอ
อย่าเกน้องอย่าเกน้องเล่นกันดีๆเล่นกันดีๆดูหญิงใหญ่นะครับผมนั่นนะ
ตัวดำๆเราชอบกล้วย
แน่แน่แน่
ตาตีฟ้า
ฟันเริ่มออกแล้วนะเริ่มมีฟันแล้วนะ
แน่
ถ้าน้ำนมแล้วมั้งครับ
เพิ่นเริ่มเริ่มเลย
เริ่มมีฟันแล้ว
เออ
อืม
เริ่มงับเป็นแล้ว
ปรุงแล้วก็ใส่นมแล้ว
อืม
เพิ่นเริ่มงับเป็นแล้ว
กำลังคัดแขวตอนนี้กำลังคัดแขว
อิ่มยังอิ่มยัง
เออ
เละเละ
ใช้ตัวไหน ใช้ตัวไหนบ่ขาย
กินเร็วกิน
เอาเอาอย่าคน
คอกแรกบ่
ถ้ามีคนถ้ามีคนซื้อก็ขายหมด
เอาอย่าเอาของได้ไหม
แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ทันเปิด
เอาของแรกบ่เอาอ่ะ
ขายเพิ่นครบประมาณสอง
ของแรกก็จะลูกโดยเขาบ่
เออเนาะ
มื่นตาแล้วเดี๋ยวนี้
จ้าแม่
มันเป็นแบบทำบุญเลยสายทำบุญครับ
สังฆทานนะครับมีสังฆทานบ้านไหน
ของขาด
อันนี้ล่ะที่ขายบ่ตัวขาว
ขายหมด
ขายบ่ได้ขายคือขายประมูล
ขายประมูล
ประมูลเริ่มต้นอยู่ตัวละหมื่น
เดินมาเก่าหุ้นไหม
เมื่อเริ่มต้น
ดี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 บังบังเรียกว่าบัง
เอา ไปไป ขึ้นนี่สิแหละเพราะว่าผมบอกเขาบ้าน ตัวรถมาจอด รถมาจอด
มาเร็วมาเออไม่ต้องตามดูไปอยู่กับลูกมาไหนวิ่งเลย <laughs> เมื่อยเมื่อยปล่อยครับ อยู่เป็นครึ่งวันแล้ว
ดีๆก็อยู่เนี่ยอยู่ทางไหนก็ลูก
มันหนหวย
ปล่อยมันบ้าง
ห้องลูกห้องโอ้แล้วมันเป็นพ่อหยังมา เราก็นึกว่า พ่อพ่อใหญ่เสียพระร่มให้ เงียบปิ๊บ
มันหวยมันหมาพันธุ์นี้มันหมาต้องเล่นน้ำมัน
อืม
อยู่ซื่อ
ต้องเฮ็ดต้องมีอ่างน้ำให้มันได้หมาพันธุ์นี้
ๆตัวนี้บ่มาหงายท้อง
นี่นะ
ตัวนี้บ่มา
นะครับ
เขาบอกไม่ให้กินครับ
กินเร็ว เอาดูมาดูดู เอาไว้ดูนะ เอาดูมาเออเอากินกินเออเอา เอาเร็วเร็ว ต้องรอดูครับ เด็กๆให้อยู่กับ ทีมมันหักกับน้องอุ๋งอิงนะครับผมนะ ส่วนดีดี้กินข้าวแล้วครับกับร้อยออกมาเล่นบางครับเออ เอาไปหาที่นอนให้ดีไปเร็วอิ่มแล้วไป ดีดี้ <laughs> นี่ต้องรอดูครับ นี่ต้องเฝ้าดูเลย ไม่ว่าเข้าห้องน้ำ หรือกินข้าวเนี่ยดูครับ เรื่องหมากอยู่นอกเดียวครับ อ่าโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวรอหมูวัวให้กินข้าวก่อนครับผม